สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนู ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ในช่วง 1-15 กันยายน ดาวพระศุกร์จะโคจรยังเล็งกับดาวการเงินนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเล็งดาวการเงินในช่วงต้นเดือนชาวลัคนาราศีธนูยังมีโอกาสที่จะทำเงินได้ง่ายๆหรือเกิดโอกาสต่างๆทางการเงินแต่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูก็ต้องระวังทะเลาะกับใครในเรื่องของการเงินหรือมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมีสิ่งมาริดรอนเงินเกิดขึ้นกับชะตาสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร กับน้องมั่งมีนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทั้งทาง TikTok Facebook YouTube มีถึง3ช่องทางด้วยกัน เมื่อท่านกดแล้วขอให้มั่งมี และเฮงเฮงเหมือนกับชื่อน้องแมวของผม ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผมเจาะไปในเรื่องของ การเงิน ดาวการเงินคือดาวพระเสาร์นั้นโคจรร่วมกับดาวพระเกตนะครับโคจร ถูกพระศุกร์เล็งในช่วงต้นเดือนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลาภผลทางการเงินมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะบางท่านเนี่ยช่วงนี้ทำบุญดีจะเสริมดวงการเงินเป็นอย่างดีท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศ รายได้จากธุรกิจความเชื่อ เนี่ยยิ่งดีเลยในช่วงนี้หรือรายได้ต่างๆที่มีการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นจะเกิดสิ่งที่ดีแต่ช่วงนี้นะครับให้ระวังรายจ่ายต่างๆจะมีรายจ่ายเก่าๆหรือรายจ่ายไปกับสุขภาพของคนใกล้ตัวสัตว์เลี้ยงหรือคนในครอบครัวหรือมีการทะเลาะเบาะแว้ง ประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองกับใครบางคนหรือมีรายจ่ายบางอย่าง ที่ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแต่ต้องจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วก็เกิดขึ้นได้ มันรวมไปถึงว่า ช่วงนี้เนี่ย ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับ เป็นลักษณะของ ปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์อะไรเงี้ยมันจะเสริมดวงการเงินท่านมากเพราะดาวพระเกตนั้นร่วมกับดาวพระเสาร์อยู่นะครับ ในดวงชะตาในด้านของการงานดาวการงานโคจรพักองศาย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่2นะครับก็จะต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับการงานของท่านนะครับยังมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ ท่านใดที่บางท่านจะมีการทบทวนงานเก่าๆหรือเอางานเก่าๆมาปรับปรุงต่อยอดเกิดสิ่งที่ดีท่านใดที่มีงานเกี่ยวกับต่างประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆยังเกิดสิ่งที่ดีเหมาะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องงานนะดาวการงานโคจรอยู่จุดสุภะ ความมุ่งมา่ปรารถนาใดๆต่างๆช่วงนี้มีโอกาสก่อเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับบางท่านได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา ในดวงชะตาเนี่ยบางท่านจะมีการเดินทางไกลอันเนื่องมาจากงาน ก็เกิดขึ้นได้ช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวพันกับงานมาช่วยเหลือเรื่องงานหรือเข้ามาให้คำปรึกษาต่างๆทางการงาน นะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนนี้ยังโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็จะร่วมกับดาวพระพุธนะครับตลอดครึ่งเดือนเลยในราศีสิงห์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเกษตรเป็นจุดสุภะนะครับเพราะนั้นเราเมื่อดาวการงานมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่ปราชญ์เป็นคู่วิชาการ นะครับแผนการต่างๆทางการงานแผนการต่างๆในชีวิตแผนการในการวางแผนต่างๆจะดีการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆเกิดคุณเกิดความสำเร็จผู้ดีๆเข้าไว้เกิดสิ่งมงคลเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับในดวงเนี่ยมันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเกิดเครดิตในวงการในสายงานในสายอาชีพที่คุณทำมีคนรู้จักในกิจกรรมต่างๆที่คุณดำเนินไป จับงานต่างประเทศมีความสำเร็จแต่จริงๆเดือนนี้เนี่ยนะครับจุดที่ดีเนี่ย หลัง17เนี่ยจะชัดกว่าเพราะหลัง17ในดาวการงานจะโคจรเคลื่อนเดินหน้าในราศีสิงห์เพราะฉะนั้นช่วงครึ่งเดือนเนี่ย การงานเนี่ย ให้ระวังเรื่องการขีดการเขียนการเซ็นนะครับนะส่งของระวังของแตกของพังของเสียหายหรืองานบางอย่างต้องเอามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้นะครับนะแต่ว่าเหมาะทบทวนงานก็แล้วกันแต่ในช่วงประมาณ17ไปเนี่ยนะครับนะอันนี้บอกล่วงหน้าเลย ดาวอาทิตย์จะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศและวิปเวศเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชาตาเกิดโชคต่างๆเกิดขึ้นนะครับบางท่านก็ถูกหวยมีโชคฟุก เกิดสิ่งที่ดีทางการงานบางท่านจะมีโชคบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์สินทรัพย์ได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์ได้หลักทรัพย์บางอย่างเข้ามาเป็นสินทรัพย์เป็นของมีค่านะครับบางท่านจะเกิดความเจริญจากผู้ใหญ่หรือจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะบางท่านจะมีโอกาสที่ทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศสำเร็จนะครับหรือว่ามันจะแปลอย่างหนึ่งว่าเกิดความเจริญทางการงานเกิดขึ้นนะครับมีผู้ใหญ่มาเกื้อหนุนเรื่องงานหรือเกิดการขยายงานมี ธุรกิจใหม่เกิดขึ้นนะครับบางท่านก็มีความโชคดีต่างๆเข้ามาแน่นอนนะครับในดวงเนี่ยท่านใดที่มีบุตรบริวารระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอาจจะมีรายจ่ายกับสัตว์เลี้ยงหรือบุตรบริวารหรือบุตรบริวารคุณเจ็บป่วยนะ หรือลูกหลานเนี่ยเจ็บป่วยมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของลูกหลานหรือมีปัญหากับลูกหลานเด็กคนอ่อนกว่าคนอายุน้อยกว่าก็เกิดขึ้นได้บริหารจัดการบริวารช่วงนี้เนี่ยถ้า ไปใช้พระเดชมากเขาจะกล้าสวนกลับกล้าเถียงกลับ นะครับ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดสำหรับบุตรบริวารนะครับในช่วงนี้จะดีกว่านะครับแล้วก็ในดวงเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับ ให้ระวังคำพูดนะครับอาจจะมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณรวมถึงคุณไปพูดไม่ดีใส่คนอื่นก็เกิดขึ้นได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณมากไปเสริมดวง
ท่านใดอยากจะเสริมดวงชะตาเวลาทายดีไม่เคยดีกับเขาสักทีเวลาทายร้ายก็เกิดขึ้นร้ายจังนะครับนะอยากจะพลิกดวงชะตาอยากจะอุ้มดวงแบบโบราณอาจารย์นะครับนะซึ่งในดวงชะตาผู้คนเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะดีหรือรวยหรือจนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณจะมีภัยในดวงชะตาแตกต่างกันไป ภัยในที่นี้มันมาจากกรรมเก่าคุณที่คุณสร้างไว้นะครับโบราณท่านแบ่งออกเป็น3ประเด็นหลักๆนะครับ1คือภัยต่อทรัพย์สิน เงินทองหลักทรัพย์ เช่นมีเรื่องให้สูญเสียเงินลงทุนผิดพลาดถูกโกงถูกเอาเปรียบนะครับเก็บเงินไม่อยู่นะครับหาทรัพย์ได้น้อยนี่คือภัยในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ2ต่อมาภัยในเรื่องของร่างกายนะครับนั่นหมายถึงเช่นอุบัติเหตุผ่าเจาะถูกทำร้ายถูกปล้นจี้นะครับถูกลอบฆ่าลอบสังหารนี่คือภัย ในด้านของร่างกายนะครับบางคนพิกลพิการนะครับเกิดขึ้นหรือเกิดอุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึงนะในวันใดวันหนึ่งนะถ้าพื้นดวงมีกำหนดมา ภัยสุดท้ายก็คือภัยด้านของจิตใจบางคนมีเงินมีทุนสุขทุกอย่างแต่ชีวิตเนี่ยทุกข์ระกมระงำจิตใจระทมจิตใจพ่อผู้อื่นหรือพ่อตัวเองนะมันก็เกิดขึ้นได้นี่ภัย3อย่างนะครับเกิดขึ้นนะครับโบราณท่านเลยมีวิธีการปรับปรุงแก้ไขสิ่งนี้นะครับโดยการนำดวงชะตาของเรามาโอบอุ้มด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับอันนี้เป็นยันโบราณเขาเรียกว่ายันนวคุณเป็นยันที่ใช้โอบอุ้มดวงชะตามาตั้งแต่โบราณนะครับเป็นยันที่เกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นยันสายไสยศาสตร์นะเขาเรียกว่าพุทธศาสตร์นะครับสร้างขึ้นมาเพื่ออุ้มดวงชะตาเวลาดวงตกจะได้ไม่ตกมากนะครับสำหรับท่านใดอยากได้ยันนะครับอยากจะปกปักรักษาดวงชะตาของตัวเองแบบโบราณนะครับนะรีวิวเพียบนะครับล่าสุดก็ เงินเข้าหลายล้านนะครับแล้วก็ ซื้อบ้านด้วยเงินสดภายใน3เดือนหลังจากบูชายันนวคุณตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นยันพิสัยสงครามอันนี้ก็ขลังเหมือนกันนะครับท่านใดอยากได้ยันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาไปดึงดูดจิตใจเอาไปดึงสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตนนะครับทักแอดมินไปไลน์worayano1นะครับหรือไลน์แอดด้านล่างสวัสดีครับ